พาชมครัว ชุดครัว มีเตาอบ เครื่องล้างจาน อุปกรณ์ใต้ซิงค์ ฝาซิงค์ ตู้ข้าวหมกเล็กๆ อุปกรณ์ เก็บ ชั้นวางของ ตู้สูง ที่มีปลั๊กไฟ ลิ้นชัก ใส่ของ ได้จุใจมากๆ ตู้ใส่อุปกรณ์เยอะๆ ตู้ฝังเตา ดาวดาฟ มีที่ซ่อน ท่อเครื่องดูดควันต่อลงใต้ เดินทะลุพื้น ตู้ฝังเตา ตู้สามชักใส่ช้อนได้จุใจ ขนาดเมตร 20 ใส่อุปกรณ์แบบจุ ตู้ข้าวหมก ที่ดึงออกมา แล้วก็เก็บ ตู้วางมันเก็บของ มีชั้นกระจกเก็บของอย่างดี ตู้บิวตู้เย็น โอเค มีของตู้ ตู้วาง